สวัสดีค่ะพวกเรา Party React
สวัสดีค่ะ พวกเรา เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้ลง อี พี หนึ่งไปเป็น โฟร์ อีฟ T-pop เนาะทำให้แบบได้กระแสตอบรับดีมาก ก็เราก็เลยอยากจะนำ T-pop มาอีกอันเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็น T-pop ชาย เป็นบอยแบนด์
ก็ที่เราจะ react นะคะก็คือ PROXIE นั่นเองค่ะ PROXIE นะคะก็เป็นศิลปินกลุ่มแรกของค่าย bROTHERS Music นะคะ ที่พี่ติ๊กเจษฎาภรณ์เป็นคนตั้งขึ้นมานั่นเองค่ะ
หล่อตามพ่อหล่อ
หล่อ
ใช่หล่อตาม
ตามพ่อ
หล่อมาก
พ่อ
จริงจริง
PROXIE นะคะ เป็นวงที่คัดเลือกจากรายการ The Brother ค่ะ ออกอากาศทางช่องสามเมื่อปี สองพันยี่สิบ และได้เดบิวต์ผ่านทางแบบเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี้เอง คนแรกที่เราจะแนะนำนะคะก็คือกันค่ะ เป็นพี่ใหญ่ของวง เรียกว่าเป็นหล่อ หล่อ หล่อมาก
เป็นเป็นว่าหล่อเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้พูดคำนี้ยาว
เป็นว่าหล่อ คนที่สองนะคะก็คือคิมค่ะ เป็นลูกครึ่งไทยจีนนั่นเองค่ะ
คนนี้หล่อ
คนนี้หล่อมาก
คนนี้หล่อค่ะ
โอปป้า
ๆหล่อโอป้า
ค่ะ แล้วคนต่อไปนะคะ โชกุนค่ะ เป็นคนไทยนะคะ อ่า เป็นหนุ่มขี้เล่นจากแดนอีสานค่ะ ที่ขโมยหัวใจแฟนๆ ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ค่ะ คนต่อไปนะคะกรณ์หรือใครก็เรียกว่าหมอกรณ์
หมอ
แหม รู้เลยนะว่าชอบใครอ่ะ ค่ะ แล้วคนต่อไปนะคะ อองลีค่ะ หนุ่มหล่อเจ้าเสน่ห์ค่ะ เป็นอ่ะคนนี้นะคะ มีเป็นลูกครึ่งด้วยค่ะ เป็นสัญชาติไทยจีนแล้วก็อังกฤษโอ้
สามชาติกันเลยทีเดียว
สามชาติกันเลยทีเดียว
สามชาติ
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 สามชาติ ค่ะ แล้วคนสุดท้ายนะคะ วิกเตอร์ค่ะ เป็นอ่าเป็นคนไทยนะคะ ที่อ่าอีกอย่างเป็นน้องเล็กด้วย น้องวิกเตอร์นั่นเองค่ะ หรือว่าฉายาที่แฟนคลับนะเรียกนะคะ ก็จะเป็นหนูน้อยแฮมสเตอร์อืม
วันนี้ที่เราจะ react กันก็จะเป็นเพลงตัวที่สองของวงนี้ เพราะว่าเพลงนี้กำลังเป็นกระแสมากใน TikTok
ใช่ใช่ใช่
คือคนเล่นเยอะมาก แล้วก็เลยลองมา react เอ็ม วี นี้กัน ชื่อเพลงว่าคุยไม่เป็น ลองไปฟังกันเลย
คนไม่คุย
คนไม่คุย เฮ้ยคนไม่
คนไม่คุย
ลืมหมดแล้ว คุยไม่เป็นอะไรไงวะ
เออเอา
เออ คนไม่เออเขาไม่ใช่คนไม่คุยเพราะว่า
เอาเอาเนื้อเพลงมา
คุยคุยไม่เป็นไง
ฉันนั้นเออใช่อ๋อเออ
คุยคุยไม่เป็น
ใช่เพลง เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรมาตอนแรก
ก็เอาอันนี้แหละ ไม่เป็นไรหรอก
โอเค ชื่อเพลงว่า ชื่อเพลงว่าเพลงคนไม่คุยนะคะเราไปฟังกันเลยค่ะ
ไม่คุยค่ะ
อันนี้คือเป็นชุดนักเรียนเหรอ
เดี๋ยวจะ react แบบเก็บอาการนะคะ
เหมือนนักเรียนญี่ปุ่นปะ
เออ
ใช่
ซูซูรันนี้
เออสุดๆอัน
เขาจ้องมาที่เรา
หล่ออ่ะ
พี่กัน
ความหล่อมันเข้าตา
เนี่ยหมอกรอันนี้หมอกร
ดูไปดูมาก็ชอบหลายคนเหมือนกัน
เอา
ก็เหมือนไม่ค่อยคา ก็เหมือนไม่ดูแล ตอบไลน์เธอก็ช้าช้าช้าไม่มีเรื่องคุย เธอก็คงเริ่มเหนื่อย
มาคบคนเรื่อยเปื่อย
ชอบทำตัวมึน
อะไร
ก็ฉันไม่ชอบคุยแต่ฉันชอบรับฟังส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านอ่านอ่านทุกคำ
ตายแล้ว
ช้าไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิดกลัวไป
อันนี้วิกเตอร์ปะ
เออ
นานๆเธอจะผ่านมองฉันผิดทำไงกันดี
ใช่น้องเล็ก
เราลองเป็นแฟนกันเลย
ได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้
พูดไม่ได้กับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะ
พูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอ
รักได้หรือเปล่า
รักได้หรือเปล่า
พูดไม่เก่งแต่มัน
ชอบนักวิทยาศาสตร์
ทำไมไม่แย่งไม่แย่งทำไม
ก็เหมือนไม่จริงจัง แต่ฉันน่าจริงใจ พูดออกไปคำไหนไหนไหนเชื่อได้ทุกค
เฮ้ยใจเย็นนะ
ชัวร์แล้วจึงค่อยบอก
อันนี้โอปป้า
ำจริงทุกคำไม่หลอก
ใช่ไหมเหมือนเลยอะ
บอกเธอตรงตรง ก็ถึงไม่ชอบคุย
ตาตีเหมือนกัน
แต่ฉันชอบรับฟัง
ตาติเหมือนกูเลย เนื้อคู่เออเนื้อคู่เนื้อคู่ไหม
ส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านอ่านอ่านทุกคำช้าไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิดกลัวไปนานๆเธอจะพาลองฉันผิดทำไงกันดี ทำไงกันดีเราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม
ก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย
อยากอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่เนี้ย พูดไม่ได้กับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่ง
ตรงนี้แสงสวยจัง
ออร่าเกาหลีม
แต่มันเลิศ
แดดแบบเออ
าก
ฉันอยากจะทักเธอจะตายแค่ไม่แสดงออกมันอยากบอกรักเธอแล้วไงแต่ไม่มีแรงบอกพูดไม่ค่อยออกอย่างเงี้ยก็แย่
อุ้ยน่ารักอ่ะ
แต่ต้องทำไงแค่พูดออกไปมันก็แค่นี้
วิกเตอร์หล่อมากอ่ะ
แต่ทำไม่เป็นมันต้องทำไงนะเธอเข้าใจปะเขาพูดไม่เก่งตอนอยู่กับเธอเธอก็เข้าใจนะเหมือนเดิมเธอดูไม่ออกดิฉันคุยไม่เก่งคนคุยไม่เป็นไงมาเป็นแฟนเดเราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม
อุ้ย อืม
ก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย
ท่อนนี้เลยใน TikTok
ท่อนแขนนั้น
อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้
มันนั่งดีมาก
ใช่
พูดไม่ยากกับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะ
ขาวมาก
พูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอ
รักได้หรือเปล่า
รักได้หรือเปล่า เราลองเป็น
แฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคน
ทำไมแสงสวยจัง
ยามที่อยู่ข้างเธอเงียบเงียบแค่นี้ พูดไม่ยากกับคนไม่ชัดมันพูดไม่ยากพูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริง
สดใสเวอร์ ของสี อ๋อว่าไปโลกเหรอ
ของขวัญ
คืออะไร
แต่แต่งงานที่เขาจะให้ฉัน
แหวนแต่งงานเลยเหรอ
แต่งค่ะ
โอ้
เอาเอาเอาค่ะเอา
คนละวงคนละวงไปเลย
เอาเอาเอา ก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยคุยไม่เป็น
ก็เพลงนี้
เอง
เย้
จบกันไปแล้วกับ เอ็ม วี
เพลง
คนไม่
คนไม่คุย ใช่ ซึ่งอยากให้ดูอีกอันเป็นแบบ stage T-pop
อ๋อ
เป็นแบบเต้น
แค่นี้ก็จะตายแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวกันดีกว่า เราค่อยมาสรุปกันว่า เป็นยังไง
โอ้ยวิกเตอร์
เรื่องเขา
อองล
จริงๆ T-pop stage ทำแบบเนี้ยสวยมากเลยนะ
ี
ตัดตัดเก่งนะ
อืมตัดเก่ง
อืม
อ๋อ
โชกุนเวอร์โชกุนเธอคนนั้น
เคิมอะ
love you
ฟ้า เหมือนใน เอ็ม วี เลยปะ
อืมพี่มาดูของอะ
อืม
จะมีฝุ่นด้วยปะเนี่ย
นี่เป็น
เออ
มีแบบ
หน้า
นี
นี่่
แต่อันนี้เครื่องดำเนาะ
เป็นกูกูจามแล้วนะ อันนั้นคืออะไรเครื่องขาว
เครื่องสีขาว
อี
ว้า
อุ้ย
ไป
ว
วิเจ๋งอะ
เท่อะ
ชอบการจัดนี้ของเขาเนาะ
ใช่ทุกอันอะทุกอันสวยมากเลยเว้ย
สวยอะ
T-pop อะ
อืม
อืมกันน่ารักอะ
ก็เหมือนไม่ค่อยค่า ก็เหมือนไม่ดูแล
น่ารัก คนนี้ชื่ออะไรนะ
กัน
กัน
เราเธอก็ช้าช้าช้าไม่มีเรื่อง
อ๋อ
โอ้ย
เธอก็คงเริ่มเหนื่อย
แค่เห็นรอยยิ้ม
มาคบคนเรื่อยเปื่อยชอบทำตัวมึน
แค่ตัวสีแหละบุ๊ก
ก็ฉันไม่ชอบคุยแต่ฉันชอบรับฟังส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านอ่านอ่านทุกครั้ง
เฮ้ยใจเย็นเลย
วายน่ารักจังเลย
วิกเตอร์
เอ็นดูอ่ะ
เราลองเป็นแฟน
นี่หมอกร
หนูชอบหมอค่ะ
แต่ชอบเสียงคนนี้
น่ารัก
รักได้หรือเปล่า พูดไม่เก่งแต่มันรักจริง ก็เหมือนไม่จริงจัง แต่ฉันน่ะจริงใจ
น่ารักอ่ะคนนี้ชื่ออะไร
คนคนนั้นชื่ออะไรวะ
คนนี้ชื่ออะไร
เอออองลีปะ
อ๋อ
คนนี้
น่ารักอ่ะ
คนนี้ใช่อองลีปะวะ
เออชื่อชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอยากรู้อ่ะ
จำได้แต่คนนี้ชื่อคิม
น่าจะใช่อองลีนะ
ชื่อน้องน่ารักอ่ะ
เออ
ดูกบกับไอฟอยจีแน่นอนเลยค่ะ
อองลีปะ
จริง ริมสุดชื่ออะไรอ่ะ
ล่าสุด
ริมสุดไหนนี่หรอ
โอ้
นี่
โชกุนปะ
เนี่ย
เนี่ยอันนี้โชกุนโชกุน
ใช่ใช่ใช่กางเกงลายลาย
โอเค
คนนั้นอองลีปะวะ
คนนี้เขาเป็นแฟนกูน่ะอย่ามาใจเต้น
ตายแล้วตายแล้ว
เต้นกับใครได้บ้างเนี่ย ดูด้วยแฟนเขานั่งอยู่ตรงนี้
เออ โอ้โห
คุยไม่เป็น อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้
อองลีก็น่ารัก
อองลีใช่ไหม ตัวตัว
ตัวเล็กๆอ่ะ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆอ่ะ
คนคนใส่เกงขาสั้นเหรอ
อุ้ยชอบท่อนแรปอ่ะ
ๆเออ
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม
อุ้ยเปลี่ยนชุดเหรอ
อุ้ยชุดชุดเซ็ตนี้น่ารักอ่ะตรงที่ถ่ายตรงแดด
อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้
โอ้
น่ารักหมดเลยอ่ะ
ยน่ารักอ่ะ
เป็น
อ๋อ
อ่า
เป็นเป็นเป็น
เป็น
ไม่ต้องคุยแล้ว
เฮ้ย
หนูเล่นตานะ ยิ้มจนเหงือกแห้งหมดแล้ว
อุ้ยคิมก็หล่อ
สดใสเวอร์
เอ๊ะ
น่ารักหมดเลย เอาเนาะแขนอะ
อืม
นี่ไง
หล่อค่ะ
ฝันดีมาก อืม เอ้า
อุ้ยมี
นี
กลับมา
เล่นเล่นนิ่ดนึงเออ
เหมือนเอ็มวีเหมือนเอ็ม
ดีนะจะได้เห็นหน้าเขานานๆ
วีผมมือ
บ๊ายบายค่ะ
เอ๊ะ
เอ๊
โอ้ย
อะไร
อย่างแรกนะให้เลือกก่อนเลยว่าแบบ
อิ่มอกอิ่มใจ
โดนคนไหนตกนะ
แล้วแล้วถ้าแบบชอบสองคนนะ
เออชอบสองคนเหมือนกันว่ะ
อุ้ย
ถ้าสมมติเอาไงอะ
เอาเราต้องใจเดียวสิ
อ่ะเราเลือกเราเลือกเราคนเดียว
เมื่อกี้บอกยัง
อ่ะคนอ่ะ
เฮ้ยขอคิดก่อนขอคิดก่อน
จะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อน
อุ้ย
อุ้ย สองสองคนได้ไหมอะ
ลองบอกมาก่อน
เอาคนแรก
อ่ะคนแรกเอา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 คนเดียวก็คือหมอกร
แล้วเลือกคนเดียวนะเลือกคนเดียว
อืม
แต่แต่หลังจากที่ได้ดูรู้สึกว่าแบบเออโดนอองลีโตะ น่ารักอะ น่ารักมากอะฉันรู้ว่าเธอชอบ <laughs> ฉันรู้ว่าเธอชอบ ตอนดู เอ็ม วี ก็คือ
ทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็น
น่ารักน่ารัก
ไม่ไม่ไม่รู้ว่านี่ชอบใครเพราะว่าน่ารัก
จริงทุกคนน่ารักทุกคน
ทุกคนจริงน่ารักทุกคนจริง
โอเค ก็หลักๆก็คือหมอกรกับอองลี
ก็คือเมนชอบหมอกร
ป่วยป่วยหรือเปล่าป่วย
ช่วงนี้ป่วยอะ
อ่าส่วนนี้ก็คือชอบองลีอืม
น่ารัก
น่ารักอ่ะ อ๋อน่ารัก
โชกุนเท่านั้นค่ะ
นี่ไม่ซ้ำกับใคร
ไม่ซ้
ใจ
ไม่ซ้ำกับใคร
ำยังไม่ซ้ำเหมือนกันจริงๆชอบสองคนเหมือนกันเว้ย <laughs> แต่ว่า
เห็นไหมมันต้องแบบมีสองคน
เราต้องเลือกเหรอ
เออถ้าต้องเลือกพี่กัน
อ่า
อ่าตบกันค่ะ เอาไม่ตบ
ตรงกันไม่มี
หมอกรหมอ
กันอันนี้พี่
ไม่มี
กรนี่อันนี้หมอกร
หมอกรอันนี้พี่กัน
ไม่มีอันเนี้ยสองคนเนี้ยซ้ำกัน
เออ
สองคนเนี้ยต้องซ้ำกันเนี่ยหมอกร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นคน
ก็จากที่ดูไปรู้สึกไงพวกแบบ ซี จี อะไรอย่างงี้ปะ
อ่าอ่าใช่ใช่
เนียนนะเว้ยแบบว่าสวย
เอ
กราฟิก
การ
ฟเฟกต์
อะไรเงี้ย
วาง
กราฟิก
เออใช่
วางพร็อพต่างๆของ
อืม
สวย
เขาอะไรเงี้ย
เขาเขาเต้นเก่งด้วยนะ
มันแบบเออใช่ใช่เต้นเก่ง
ใช่เขาเต้นเก่ง
เต้นพร้อมกันอยู่นะ
อืม
เต้นพร้อมกัน
แบบ
เพลงมันแบบสดใสอะ
สดใส
ใช
สนุกมัน่แบบทำให้โยกแบบมันฟังได้เรื่อยๆแบบเพลินๆอะ
เออ
น่ารัก
มันแบบมันไม่ได้แบบปุ้มป้าม
ยิ้มทั้งเพลงอ่ะ
จริง
อะไรเงี้ย
ใช่แล้วดูแล้วไม่มีท่อนไหนที่แบบมันแบบอย่างนี้เลยนะคือมัน
จริง เออเออใช่มันมัน
ใช่คือแบบ
น่ารักไปหมดทุกท่อน
น่ารักไปหมด
อืม
เลย
เลย
มันน่ารักเพราะอะไรก็ไม่รู้
โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู
เออมันฟังแล้วมันแบบน่ารักว่ะอย่างเงี้ยอย่าง
ทำให้พวกบ้าๆอย่าง
อุ้ยอุ้ย
พวกนี้ค่ะรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมา ตายแล้วป้าป้า
เพิ่งอายุยี่สิบ
บ้าเลยเหรอ
ป้าป้าเลยเหรอ
เอง
รู้สึกแก่เลยอะ
เออ เออใช่
ติดตามผลงานเรื่อย
ใช่ก็ติดตามผลงาน
ค่ะ
จริงๆก็อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้มีแค่วงนี้ แล้วก็ไม่ได้มีแค่โฟร์อีฟ
ใช่
ยังมีอีกแบบเยอะมาก
อุ้ยเยอะ
ๆเยอะมาก
T-pop อะ
เดี๋ยวนี้ T-pop แบบเยอะขึ้นแบบตามไม่ทันแล้วตอนนี้ <laughs> มีวงไหนบ้าง
จริง จริงก็อยากให้สนับสนุน T-pop นะคะ ลองไปถ้าเกิดใครชอบก็ไปฟังกันได้นะคะ มีหลายวงมากๆ ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะคะ กับ อี พี สาม ของเรานะคะ React PROXIE
พ็อกซี่
T-pop ของเรานะคะ อีพี
อี พีหน้า
ที่สี่ เออ อี พี ที่สี่ อี พี หน้าของเราจะเป็นอะไรนะคะ ก็รอติดตามได้ที่
BSRUTVofficial ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ขอลากันไปเท่านี้นะคะ พวกเรา
Party React
บ๊ายบาย